นี่คือเรื่องราวของเสด็จเตี่ย กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พระบิดาแห่งราชนาวีไทย พระองค์คือพระราชโอรสของรัชกาลที่ ห้า ผู้ทรงทุ่มเทชีวิตเพื่อพัฒนากองทัพเรือไทย ให้ยิ่งใหญ่ทัดเทียมอารยประเทศ พระองค์เรียนทหารเรือจากอังกฤษ กลับมาวางรากฐานทุกอย่างด้วยพระองค์เอง ไม่ใช่แค่นายทหาร แต่ยังเป็นหมอแผนโบราณในนามหมอพร รักษาชาวบ้านโดยไม่เคยหวังสิ่งตอบแทน พระองค์สิ้นพระชนม์ที่แหลมงอบ แต่ศรัทธาไม่เคยตาย ศาลเสด็จเตี่ยวันนี้มีมากกว่า สองร้อย แห่งทั่วไทย ใครที่ออกทะเลมักจะไหว้ท่านก่อนทุกครั้ง เพราะเชื่อว่า เสด็จเตี่ยยังเฝ้าปกปักรักษาไทย ผู้ใดเจอบันทึกนี้ ให้เอาคำต่อไปนี้ของกูไปประกาศ ให้รู้กันทั่วไปว่า กู กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ผู้เป็นโอรสของพระปิยมหาราช ขอประกาศให้พวกมึงรับรู้ไว้ว่า แผ่นดินสยามนี้ บรรพบุรุษได้เอาเลือด เอาเนื้อ เอาชีวิตเข้าแลกไว้ ไอ อี มันผู้ใดคิดบังอาจทำลายชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ หรือกระทำการทุจริต ก่อให้เกิดความเดือดร้อนส่วนรวม จงหยุดการกระทำนั้นเสียโดยเร็ว ก่อนที่กูจะสังหาร ผลาญสิ้นทั้งโคตร ให้หมดเสนียดของแผ่นดินสยาม อันเป็นที่รักของกู ตราบใดที่คำว่าอาภากรยังยืนหยัดอยู่ในโลก กูจะรักษาแผ่นดินสยามของกู ลูกหลานทั้งหลาย แผ่นดินให้เรากำเนิดมา แผ่นดินใดให้ที่ซุกหัวนอน ให้ความร่มเย็นเป็นสุข มิให้อนาทรร้อนใจ จงซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินนั้น เสด็จเตี่ย กรมหลวงชุมพร ตำนานไทย